เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับวันนี้มาอยู่ในรายการปืนนอกแสม ตั้งชื่อรายการแบบนี้แหละนะครับจะได้แปลกๆหน่อยนะครับจริงๆก็เป็นรายการที่มีชื่อว่าปืนนอกกระแสนั่นแหละครับแต่ว่าผมจะตั้งชื่อเป็นปืนนอกแสมแล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็น อี พี แรกเนาะซึ่งรายการนี้เนี่ยก็จะเป็นรายการที่ผมเนี่ยจะมาทำปืนนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครรู้แล้วก็จับมาเล่นเยอะนะครับคือจริงๆปืนในวันนี้เนี่ยเป็นปืน M สิบสาม นะครับจริงๆมันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะมีคนเล่นเหมือนกันนะแต่ว่าประเดิม อี พี แรกด้วย M สิบสาม ดีกว่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ทำการเล่น M สิบสาม ใน เอ็ม พี เลยนะครับก็รายการปืนนอกแสมเนี่ยผมก็จะมีทั้ง เอ็ม พี แล้วก็ บี อาร์ นะครับแต่จริงๆแล้วแต่ละ อี พี เนี่ยก็ไม่ได้เขียนในชื่อคลิปนะทุกคนก็เข้ามาดูนี่เองนะครับว่าเป็นการเล่นปืนที่ผมเลือกมาเนี่ยจะเป็น เอ็ม พี หรือ บี อาร์ นะครับแต่วันนี้เนี่ยเป็น M สิบสาม สำหรับ เอ็ม พี นะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมอาจจะพูดไม่ค่อยดังนะแต่เพราะตอนนี้เนี่ยอยู่บ้านแนนนะครับหรือบ้านแฟนผมนั่นเองนะครับไม่กล้าพากเสียงดังสักเท่าไหร่นะครับเอาเลยครับผมก็ประเดิม อี พี แรกนะครับใครที่ชื่นชอบแล้วก็ชอบให้ผมมาทำคลิปแบบนี้นะครับอันนี้ก็ผมคิดว่ามันเป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งเลยนะที่ผมจะได้มาเล่นปืนแปลกๆให้กับทุกคนดูนะครับแล้วก็เป็นปืนนอกกระแสที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครจับมาเล่นแล้วก็ผมลองมาแต่งแล้วก็ลองเล่นดูเนาะในรายการนี้นะครับถ้าใครชอบรายการแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับคลิปวันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วมันก็ไลค์ไม่ถึงพันนานแล้วนะแต่ว่าวันนี้ผมขอประเดิมคลิปแรกใน อี พี นี้นะครับรายการปืนนอกแสม อี พี หนึ่งเนี่ย หนึ่งพัน ไลค์ได้ไหมทุกคนเออช่วยกันหน่อยนะครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ หนึ่งพัน ไลค์นะครับถ้าถึง อี พี สอง มาแบบสายฟ้าแลบบอกเลยโอเคอย่างที่บอกไปนะครับก็ปืน M สิบสาม ใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยดีกว่านะครับซึ่งปืน M สิบสาม เนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำการเล่นใน เอ็ม พี ให้ทุกคนดูเลยนะมีแต่แบบ บี อาร์ ล้วนๆเลยนะครับก็นั่นแหละผมก็เลยอยากจะลองมาเล่น เอ็ม พี โดยใช้ปืน M สิบสาม ดูนะครับว่ามันจะโกงขนาดไหนแล้วก็เป็นแบบไหนบ้างนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยก็ได้ทำการฝึกฝนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะมาทำนะไม่ใช่ว่าเห็นว่ามันเป็นนอกกระแสไม่มีใครเล่นแล้วผมจะจับมาเล่นเลยนะครับจริงๆผมก็ต้องทำการทดลองให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะครับโอเคก็ผมได้ทำการทดลองมาแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมนะครับว่ามันเป็นยังไงนะแต่ก่อนอื่นนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของความแตกต่างนะครับระหว่าง M สิบสาม ใน เอ็ม พี กับ บี อาร์ นะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยผมรู้สึกว่าระยะ damage เนี่ยมันแตกต่างสำหรับ บี อาร์ มากๆนะ เอ็ม พี ระยะ damage มันอ่าคือจริงๆกราฟมันเท่ากันนะครับแต่ว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยมันก็แตกต่างอยู่นะแต่ด้วยความเอ่อเหมือนกันก็คืออัตราการลั่นกระสุนมันสูงนะครับแล้วก็ความนิ่งเนี่ยมันจะดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ดีกว่าดิความนิ่งเนี่ย บี อาร์ เนี่ยจะนิ่งกว่านะครับแต่ว่า เอ็ม พี เนี่ยก็มีความนิ่งอยู่พอตัวนะครับไม่ได้แย่เลยนะแต่ที่ผมเห็นได้ชัดเลยก็คือ damage กับอัตราการลั่นกระสุนของมันแบบ balance มากๆแล้วมันดีมากเลยนะยิงแบบตายเร็วนะครับแล้วก็คุมได้ง่ายนะครับสำหรับปืนนี้เนาะแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าถ้ามันไกลเกินไปแล้วเราไม่ได้ใส่ของแต่งเพิ่มระยะ damage นะครับก็จะทำให้มันแบบมีจุดด้อยของมันนิดนึงนะครับโอเคก็สำหรับการแต่งปืน M สิบสาม ใน เอ็ม พี ของผมนะครับก็แต่งประมาณนี้เลยนะก็จะมี ลำกล้องปืนนะครับที่ผมใช้เป็น อาร์ ที ซี Heavy นะครับก็อันนี้เนี่ยมันจะได้เป็นความแม่นยำเนาะมะเร็งยิงเลยก็ระยะ damage นะครับอย่างที่บอกไปผมจะเน้นแบบยิงระยะกลางกับระยะไกลด้วยนะครับก็ได้เป็นระยะ damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ลบหกแรงดีดแนวนอนแล้วก็แรงดีดแนวตั้งอีก สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะลบระยะเวลาเล็งยิงนะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะทุกคนแต่ว่าก็ผมจะแต่งแปลกๆหน่อยนะพันท้ายเนี่ยผมก็นี่ครับใช้ไปเจ้าตัวนี้มันจะได้เป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็ตัวกระตุกนะครับตัวกระตุกที่ผมเน้นเพราะว่าบ่ายช่วงนี้เนี่ย Assault Rifle กับ แอล เอ็ม จี มันมาแรงใช่ไหมตัวมันก็จะกระตุกนิดนึงนะครับก็เลยเอามาหักล้างหน่อยแล้วก็แรงดีดแนวนอนอีกสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเลยก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งอยู่นั่นเองนะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยเป็นจุดด้อยนะเพราะว่าปืนนี้เวลาถืออ่ะมันเบานะครับแล้วก็มันเคลื่อนที่เร็วพอสมควรนะครับแล้วก็ grip หลังเนี่ยก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับเน้นให้เป้ามาตรงกันหน่อยนะครับผมแล้วก็ magazine magazine ก็เห็นไหมครับว่าระยะ damage อีกแล้วนะครับจากที่ใช้ของแต่งเจ้าสองตัวที่เพิ่มระยะ damage เนี่ยก็จากประมาณห้าสิบหรือเปล่านะครับก็มาเป็นเจ็ดสิบสามแล้วก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เก็บเสียงด้วยนะครับเออ magazine ก็จะมีสี่สิบนัดด้วยนะครับ reload เร็วขึ้นเนาะแต่ว่าซูมช้าลงนะครับเคลื่อนที่ช้าลงอีกนิดนึงนะครับไม่เป็นไรเนาะแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับก็ต้องเพิ่มระยะเวลาเล็งยิงด้วยนะครับเพราะว่าเราก็เล่น เอ็ม พี เนาะไม่ได้เน้นแบบยิงไกลซูมช้าอะไรแบบนี้นะครับเราต้องแบบซูมเร็วๆนะครับแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับของแต่งนะครับแต่ที่ผมได้ลองนะครับแต่งแบบนี้เนี่ยมันมีความแบบว่าสมดุลมากๆนะสำหรับ เอ็ม พี นะครับผมยังไม่แน่ใจว่าข้อเสียของมันเนี่ยคืออะไรนะผมได้ลองเล่นจากในแรงเนี่ยแหละก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับตบยับเหมือนกันโอเคทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยครับทุกคนไปรับชมโฆษณาก่อนละกันนะครับถ้าใครอยากเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนก็ต้องไปที่ Over Top Up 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 ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยวิธีการเติมก็ง่ายเกินนะครับน้องๆเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆหนึ่งเลือกแพ็คที่จะเติมสองโอนเงินสามส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอยู่แล้วเพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลยแล้วเดี๋ยวนี้มีระบบ auto ด้วยนะครับสะดวกยิ่งกว่าเดิมอีกละหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ Let's go baby ทดสอบกันเลยดีกว่าแต่ว่าผมแบบคือแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะดักง่ายนะครับถ้าเป็นจุดที่เนี่ยเนี่ยถ้าจุดขวามือเนี่ยใกล้ๆผมนี่แหละครับมันก็จะยากๆหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมาทดสอบกันเลยดีกว่าที่ผมก็เลือกสองโหมดเหมือนเดิมนะครับก็จะมี Hard Point แล้วก็ Domination เนี่ย ขอดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน เอ๋อันนี้ผมจะเล่นเหมือนเล่นจริงจังเลยนะคือ จะไม่บู๊แหลกเกินไปนะครับแต่ว่าจะเน้นเหมือนกับการไต่แรงจริงๆเลยว่ามันจะดีหรือเปล่านี่ครับ โอ้โหคือจะบอกไงดีกระสุนของมันน่ะมันออกไปแล้วมันตรงมากๆเลยนะดูดิแล้วอัตราการลั่นมันเร็วอ่ะทุกคนถ้าเป็นปืนที่มันอัตราการลั่นกระสุนมันเร็วใช่ไหมแต่ดีดเยอะเนี่ยอันนี้ก็ไม่เอานะครับ แต่แบบนี้โอเคจัด โหดีมากเลยอ่ะตี้นี้คือเพื่อนของผมแบบล็อกหลังให้หมดเลยนะครับ เอ้ยโอ้โหเป็นไง เอาจัดจัด เฮ้ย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  เอาได้เฉย โหแรงมาก ไปข้างบนวะ โอ้ไม่ได้กระสุนหมด โอ้เฮือเอื้อ อะไรครับเนี่ยเฮ้ย โอเคไปครับคือตอนนี้ย้ายจุดไปตรงนู้นแล้วแต่เหมือนกับอุ้ยเดี๋ยวนะมันมีคนหนึ่งที่เล่นปืน พี เค เอ็ม อะครับปืนมาใหม่อ่ะ แล้วรู้สึกว่าเขาเล่นเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอเคผมขอดักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับจะเล่นแบบดักกดให้เพื่อนก่อนแล้วกันเนาะตัวนี้แหละ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ปืนสวยเกินหน้าเกินตาไม่เอา ไป ไปอีกแล้วก็ ขวามือว่ะ โอ้โหมันมีอีกตัวออกตัวนี้มันรู้ <laughs> นั่นไง พี เค เอ็ม จริงๆด้วยครับโอเค let's go ปั๊บตัวนี้โดนกดยับเลยว่ะทุกคนแต่ทำไมแต้มเราเยอะจังเอ้าโหเกิดขวาเลยวะเอ้าเข้ายังไงดีเนี่ยเฮ้ยเพื่อนโอ้โหเต็ม โอ้โหได้ assist เว้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ reload กระสุนอยู่เพื่อนเออ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยอีกตัวหนึ่งปาระเบิดเหรอเฮ้ยอีกตัวหนึ่ง คนดูดิคือมันยิงง่ายมากเป็นปืนที่ลั่นเร็วแล้วมันยิงง่ายจริงๆครับเอ้ยตัวนี้ไปไหนวะ โอเคยังได้อยู่ไปก่อนแล้วกัน อันตรายเหลือเกิน reload กระสุนก็ถือว่าเร็วมากๆเนี่ยทุกคน นี่เหรอ พี เค เอ็ม เหรอ นี่ละ โอ้ยโอ้ยติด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  เออ อะไรวะน่ะ ไอ ซี อาร์ หนึ่ง เฮ้ย โอ้ยเอาว่ะอันนี้เป็นปืนในกระแสแล้วแหละผมน่าจะ <laughs> ไม่น่าจะได้เข้าในเออเขาเรียกว่ายังไงไม่ได้เข้าโอ้โห ไม่ได้เข้าในรายการปืนนอกสมัยแน่นอนนะครับสำหรับปืน พี เค เอ็ม คือมันอยู่ในกระแสแล้วแหละตอนเนี้ย โอเคคือเหตุผลที่ผมแบบว่ามาทำรายการนี้เว้ยคือมีหลายคนแบบหัวเสียเหมือนกันนะเดี๋ยวนะครับซ้ายมือ มีคนหลายคนหัวเสียเหมือนกันนะว่าโอ้พี่พี่ทำคลิปแบบว่ารีวิวปืนที่มันมีคนเล่นเยอะอยู่แล้วแล้วมาสอนของแต่งอ่ะยิ่งเกลื่อนเซิร์ฟอะไรแบบเนี้ยเออนี่ผมเข้าใจนะครับ <laughs> คือถ้าผมทำคลิปไปผมก็รู้สึกเห็นเหมือนกันนะเห็นได้ชัดเหมือนกันว่าเออมันเกลื่อนเซิร์ฟจริงๆนะครับเช่นตอนที่ผมทำ คิว คิว ไนน์ ในรอบก่อนสมัยนั้นนะครับมีแต่คนเล่น คิว คิว ไนน์ ครับผม <laughs> แต่ว่าถ้ามีรายการปืนนอกสมัยนี่น่าจะมีคนเล่นปืนที่แบบหลากหลายขึ้นเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อดีนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมแบบมีอิทธิพลอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าผมทำปืนที่แบบ โกงเกินก็จะมีแต่คนเล่นปืนนั้นอะไรประมาณนี้แต่ช่วงหลังๆน่าจะไม่มีแล้วแหละเพราะว่าผมไปเล่น บี อาร์ ซะบ่อยเนาะ โอเคดักไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่มันข้างนำโด่งเหมือนกันนะครับตอนเนี้ย เฮ้ยมาวะ ยิงล้อยิงล้ออุ้ยอุ้ยโอ้ อะไรวะ แกตลิงแกตลิงอัดหน้าเฮ้ยโหสวยดีครับแบบนี้สองตัวซ้อนฟรีๆบอกเลย ตัวหนึ่ง เออ มีมีอีกเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันแรงมากทุกคนอยากให้ผมรีวิวป่ะ พี เค เอ็ม จริงๆก็มีเต็มอะนะที่แบบว่าอยากให้ผมไปรีวิวจัดไปครับแต่ตอนนี้ขอ เอาแค่ M สิบสาม ก่อน ตายแล้วเหรอเนี่ย โอ้ดูดิดูดิ ผมไม่กล้างัดกับมันว่ะเออ โอเคแต่ อี พี หน้าก็น่าจะมีอ่ารายการปืนนอกสมัยอีกสัก อี พี หนึ่งเพราะว่ามันมีปืนที่ผมอยากจะลองทำเหมือนกัน แต่มันมันอยู่ในกระแสนั่นแหละ แต่จะเอาข้ามไปให้มันเป็นปืนนอกสมัยก่อนแล้วกัน <laughs> เอ้าโหอยู่อุ้ย สามตัวรวดโอ้ my god แต่ว่าแต้มเรานำโด่งครับไม่เป็นไรถือว่าโอเคมากๆเลยครับสำหรับปืน M สิบสาม อ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแจ่มเลย โอเคผม คือช่วงแรกๆผมคิดว่ามันดีแค่ M A B R เว้ยแต่ เอ็ม พี มาแบบนี้ก็ไร้ข้อกังขาผมไปเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกสักตาหนึ่งกันเลยดีกว่าครับ let's go มาครับในรอบต่อไป Hard Point เหมือนเดิม Domination แทบจะไม่ออกเลยผมเริ่มคิดถึงแล้วเนี่ย โอเคครับ map นี้นี่แบบเข้าทาง M สิบสาม ผมเลยเนี่ยในในระยะใกล้ผมรู้สึกว่าเล่นสนุกกว่าระยะไกลอีกนะครับสำหรับ M สิบสาม นะแต่ถ้าแบบมันมันคล้ายๆกับ เอส เอ็ม จี เหมือนกันนะแต่ว่าพอยิงในระยะไกลเนี่ยมันมัน Assault Rifle มันก็มาเต็มเหมือนกันนะ อุ้ย อะไรวะเฮ้ย เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ว่ะแต่ว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ก็ดีนะครับอยู่ในกระแสอยู่แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะอ่าดีดกว่าเดิม เยอะเหมือนกันนะครับจากที่ผมทดลองอะเนาะ โอเค สายดักอะ เข้าตัวจึ๊กอะ เบื่อโอ้โหเต็มหัว มาสิอาจจะ โอ้เต็มหัวได้แบบจึ๊กจึ๊ก โคตรแรง อ่าผมไม่แน่ใจว่าเกิดตรงไหนดีตอนเนี้ย โหไม่ทันนะ เอ้ยได้สักตัวหนึ่งเว้ย มุมนี้เป็นมุมที่เอ้ย ตีนะ เอออยู่ข้างล่างหมดเลย เอาสิ โห ไม่ตายชิบหายแล้วทุกคน อือ โคตรเอา โอ้โหทุกคนครับรู้สึกว่าตอนนี้นี่แบบผมแบบไม่กล้าพากแบบสุดเสียงเลย <laughs> เขินเนี่ยเขินพ่อกับแม่แนนเนี่ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> อื้อ อื้อโหไม่ได้เฮ้ย อ้าวปีนรอบสองหัวเราะน่าดู <laughs> เขาน่าจะเอ่อน่าจะกะจะยิงแล้วนะครับแต่ติดไปกระโดดอีกทีหนึ่ง <laughs> ยกเลิกก็ไม่ได้ด้วยนะครับ เอ่อ ว้าวเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยแต่รอบนี้ พี เค เอ็ม ไม่มีว่ะทุกคนผมกลัว พี เค เอ็ม กระบอกเดียวตอนนี้ โอ้เพื่อนเราก็ดักเก่งเหมือนกันเนี่ย เอาดิ เอาดิไอ้น้องโอ้โหเพื่อนเราก็ดักเกินเอ้ยโหเกือบไปแล้ว เอ้ยโอ้โหไม่ได้ตัวนี้อะไรวะเอ้ยโฮเกอร์โอเคโฮเกอร์นี่แบบน่ากลัวเหมือนกันนะทุกคนในระยะแบบไกลๆนี่คือโคตรแรงอะโฮเกอร์ตอนเนี้ย ขอสักเจือก โอเค ลงมาแล้วตัวหนึ่งแต่น่าจะฉีกไปทางซ้ายแล้วแหละ อู้ เฮ้ย โอ้เกือบไม่เห็นแล้วเมื่อกี้หางตาพอดีตอนนี้ย้ายจุดไปแล้วตักตัวนี้ก่อนแล้วกันมันมันต้องลงแหละ เอ่อสไนโอ้โห ทำไมไม่กดยิงอะเพื่อน โอเคครับ let's go ตรงนี้แบบเป็นจุดที่ถ้าโดด ถ้าเสียไปแล้วก็ กู้คืนยากเหมือนกันนะ โอเค โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ย อืม ผมปิด scope เฉยเลยเมื่อกี้โอ้โหโฮเกอร์อีกแล้วขอใช้แบบท่าไม่ตายหน่อยเลย <laughs> โอ้เกิดไกลอีกแล้วอุ้ยเพื่อนเราเกิดฝั่งนู้นแล้วว่ะโอเคอยู่แบบนี้น่าจะโอเคขึ้นเอ้ยเอ้า โอ้เก็บปืนผมไปด้วยเอาอ่ะชื่อคนจีนด้วยแต่น่าจะเป็นคนไทยนั่นแหละครับช่วงนี้แบบคนไทยเยอะ เมื่อก่อนนี่มีแต่ต่างชาตินะครับ โอเค โอ้โหเสียวว่ะเสียฟอร์มนิดหน่อย โอเคใกล้จะย้ายจุดแล้วนะครับไปดีกว่า <laughs> จะวิ่งตามไปเพื่ออะไรเฮ้ย โอ้โหอีกนิดเดียว โอ้ยทุกคน โอ้โหไม่ตายโอ้เมื่อกี้เนี่ยแบบอีกนิดเดียวเลยน่ะเฮ้ยเออว่ะมันมันไม่ได้เก็บ skin ปืนผมเว้ยมันมีของมันเอง <laughs> แล้วไม่ใช่อะไรนะเป็นแบบเอ่อ camo ทองด้วยโอ้โห โอ้ยตายเลยโดนตบว่ะโอ้โหฆ่าตัวตายอีกโอ้โหไม่ได้เลย โอ้เอาอะ เดี๋ยวนะ สร้างมาเพื่ออะไรเนี่ย ถามจริงปล่อยมาโดนตัวเองตายฮัลโหล อื ม ไม่ไหวแล้วนะ โอเคขอตั้งสติก่อนนะครับ ตั้งสติก่อนตัวนี้แหละมันมันแบบมันเล่นผมมาก ไหนวะ เออเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิไม่ได้หยองอยู่แล้วไม่ได้หยองอยู่แล้ว เออ ของจริง โอ้ยเกือบเกือบเกือบ อ้อมหน่อยดีกว่า สองตัวรวด เน้นเน้น ชอบเวลาที่มันแบบอ่ายิงโดนอกโดนโดนหัวอะไรอย่างเงี้ยเสียงมันสะใจมากนะครับเมื่อก่อนที่เสียงแบบเป็นเสียงปืนแล้วยิงโดนแล้วเจ็บเจ็บเจ็บนิดเดียวเองนะครับแต่เดี๋ยวนี้นี่คือเสียง กินใจมาก ยิงแล้วแบบสะใจอะครับแต่ข้อดีของ M สิบสาม ผมก็รู้สึกว่ามันนี่แหละลั่นเร็วดีนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น โอ้โหไม่ทันเพื่อนเลย โอ้รอบนี้เพื่อนก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ขวา ข้างบนวะ โดดมาหรือเปล่า ไม่ทันเลยว่ะทุกคน รอบนี้ต้องทัน โอเคดักเอ้ยเจอแล้ว รอบนี้ต้องทัน เอ้ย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 โอ้โห เฮ้ย M สิบสาม ตัวนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ฟาดฟันกับผมมาละอุกฉึกฉาด ปาบเขาให้ ใครปล่อยเนปาล์มวะเนี่ย โอ้ยอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยทำไมหลังๆมาผมไม่เห็นว่าเอ้า เฮ้ยกำลังจะเปิดโล่โถ่เปิดไม่ติดครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเปิดโล่ในที่ร่มแล้วมันติด เหมือนที่มันแบบมีหลังคาเพดานอะไรเงี้ยเอ้า โดนระเบิดตายเฉยปั๊บโอเคเปิดไปก่อนน่าจะมาหลังนั่นแหละทุกคน ขอดักของตัวเองดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าผมดักจุดแล้วผมไม่ค่อยได้ยิงว่ะ ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้แจ่มกว่าเยอะเอ่อมีตัวหนึ่ง เก็บปืนเหรอครับ เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเพื่อนโอ้โถเอ้ย ข้างในน่าจะมีครับ ตีแหละโอ้โหป๊าบเขาให้ไม่เจอแล้วว่ะสลับเกิดเออสลับเกิดเรียบร้อยครับไป อะจึ๊บ ไม่ทันเอ้ายังโอ้โหไม่ทันอีกแล้ว เพื่อนเราโหดมากครับตานี้โอ้โห ตีกลางอากาศไปดิโอ้โหไม่ทันเนี่ยผม <laughs> โอเคครับก็เป็นปืนที่แบบเอาเรื่องเหมือนกันนะครับถือว่าโหดมากๆเลยนะสำหรับ M สิบสาม นะครับก็ถ้าใครชอบรายการปืนนอกแสมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะแล้วจะมีเอ่อ อี พี ต่อๆไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ